สองอ่ะพี่มิกตอนนี้ครับผลงานละครละครของเราครับ
ครับ อ่าผลงานละครนะครับเพิ่งจบไปเรื่องพรหมพยศนะครับผมก็ต้องขอบคุณแฟนๆละครนะฮะที่ติดตามกันเหนียวแน่นนะครับเวลาไปไหนก็จะมีคนทักเยอะอ่าคนดูเยอะนะครับก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ต่อกันเลยครับกับละครแผนรักฉบับร้ายครับ
ครับ เออ เออ
วันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะฮะผมเป็นทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มสี่สิบเหมือนเดิมครับมาต่อละครพรหมพยศเลยฮะ
ครับ พรหมยศต่อกันเลยเออ
ใช่ครับต่อกันเลยครับเรื่องนี้เป็นแนว romantic comedy ครับก็เป็น
เป็นยังไงครับ เรื่องนี้
feel good น่ารักน่ารักนะครับผมของผู้บริหาร
อืม
กับพนักงานสาวที่แบบเข้ามาทำงานด้วยกันแล้วมาเจอกันนะครับผมก็เป็นเป็นเรื่องราวของ
ครับ
คนในออฟฟิศที่แบบเวลาเจอปัญหาแล้วก็มาช่วยกันนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยแต่ว่าน่ารักแน่นอนครับเป็นแนว
ครับ
romantic comedy ครับ
เออขอบคุณพิ้งค์พลอยเนาะเรื่องนี้ยังไงเราจะได้เห็นเคมีอะไรใหม่ๆความจิ้นความฟินอะไรใหม่ๆไหมครับ
คือระหว่างที่เราถ่ายเนี่ยเราก็มีมาเช็คเทปเช็คกล้องนะครับผมบอกได้เลยครับว่าน่ารักครับ
เออ
น่ารักทั้งทั้งตัวบทแล้วก็ตัวน้องพิ้งค์พลอยเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเล่นเป็นธรรมชาติแล้วว่าแสดงออกมาแล้วพอเวลามันเข้ากันเนี่ยมันออกมาค่อนข้างน่ารักมากครับ
อืม อืม
อยากให้ติดตามเรื่องเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าดูมากๆครับ
เออหลายหลายคนมาว่าจะแบบเป็นเกิดคู่จิ้นคู่ใหม่อะไรเนี้ยพม
อ่าก็ฝากแฟนๆละครนะครับพม
มพพม เออได้ไหม
เพิ่งคิดเมื่อกี้เลยไม่รู้เหมือนกัน
ได้ไหมพี่มิก
<laughs> เฮ้ยผมน่าได้นะผมน่าได้นะเพราะมันน่ารักครับ
เออ
ในเรื่องมันน่ารักมากครับ
เออไอ้นี่ของน้องคือครั้งแรกไหมที่เราหรือว่า
กับ กับพิงพลอยเนี่ยเคยรับเชิญกันมาตั้งแต่ภารกิจรักเมื่อแปดปีที่แล้วครับ
ก่อน อ๋อ เอออ๋อ
แล้วก็
นานมาก
ครั้งนี้เนี่ยเป็นการกลับมาเจอกันแบบเต็มเต็มเรื่องครั้งแรกครับ
เออ
ใช่ครับ
ยังไงบ้างการแบบว่าเล่นต่อบทอะไรกันการการทำงาน
ดีนะครับเพราะว่า ผมก็พยายามแบบ ปรับจูนให้เข้ากับน้องให้ได้ไวที่สุดนะครับผมแล้วพอพอเราแบบสนิทกันไวขึ้นเนี่ยเวลามันเข้าหน้าเซตเข้ากองแล้วเนี่ยรับส่งกันมันค่อนข้างที่จะดีแล้วมันก็แบบค่อนข้างที่จะ
ครับ อืม
smooth อะไรอย่างเงี้ยฮะผมว่า อยากให้หลายๆคนที่ใครที่แบบชอบดูละครอะไรที่มัน
แนวนี้เหรอ
แนวฟินๆแนวแบบว่าสบายใจดูแล้วยิ้มตามอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าติดตามครับ
แนวแบบ บายอ๋อฟีกูด เออมันมันจะมีอย่างอื่นไหมนอกจากแบบสบายสบายมันจะมีแบบ love scene หรือดราม่า
อ่ะเขาก็จะมีปมเขาก็จะมีปมมีมีปมดราม่าของเขาที่แบบว่าเดี๋ยวเขาก็จะสองคนจะแบบช่วยกันแก้ปัญหาต่าง
มีอ๋อมีด้วย ครับ อ๋ออ่ะก็ฝากติดตามกันเนาะ
ๆฝากติดตามด้วยครับแผนรักฉบับร้ายครับ
อ่า เรื่องน้ำท่วมหน่อยพี่มิกตอนนี้คือแบบว่าหลายคนเป็นห่วงกับสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้น
ครับ ใช่ครับ
ครับเรามีโอกาสได้แบบ ช่วยเหลือหรืออะไรกันไหมครับ
คือเอ่อต้องต้องบอกก่อนว่า น้ำท่วมเนี่ยเราเป็นคนที่มีประสบการณ์ตลอดดีกว่าเพราะว่าบ้านที่สระบุรีเนี่ยเราก็ท่วมประจำใช่ครับท่วมประจำนะครับผมเพราะฉะนั้นเอ่อเราก็จะแบบค่อนข้างที่จะ
ครับ เออ
รู้รายละเอียดว่าเวลาน้ำท่วมเนี่ยมันทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า หลักๆเลยเนี่ยที่สำคัญคือที่หาดใหญ่เขาค่อนข้างที่จะท่วมเยอะมากกว่าที่ที่สระบุรีที่บ้านเราที่เราเคยเจอมาอะไรเงี้ยแล้วมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ไว
หนักมาก
น้ำมันมาไวมากแล้วก็เป็นเหตุฉุกเฉินนะครับก็ค่อนเอ่อ ค่อนข้างที่จะแบบสงสารหลายๆคนที่เขาแบบ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จริงๆหรือว่าที่เขาแบบประสบภัยที่มันค่อนข้างที่จะร้ายแรงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าพยายามช่วยครับให้ได้มากที่สุด
ครับ
ที่ที่เราสามารถจะทำได้นะครับก็ขอบคุณขอบคุณพี่ๆหลายๆหน่วยงานที่เขาไปที่ไปที่สถานที่จริงนะฮะเขาก็แบบนำเรือไปไปช่วยที่สถานที่จริงนะครับขอบคุณพี่ๆหลายๆคนมากๆครับส่วนเราเราอยู่ณจุดนี้นะครับผมเราก็โอเค
มี
ล่าสุดก็ไปไปมอบเป็นชุดเครื่องนอน เป็นของใช้ส่วนตัวนะครับผมให้กับเอ่อร่วมร่วมร่วมกับทาง
ครับ
ทางสภากาชาด
อ๋อไปทำส่วน
นะครับผมแล้วก็ทางจุฬานะครับล่าสุดเมื่อวานเลยครับก็ อยากให้หลายๆคนได้ได้ได้รับมอบเพราะว่าตอนนี้พี่ๆส่วนใหญ่เขาอยู่ที่จุดพักพิง
อืม
เขาก็ต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นชุดนอนไม่ว่าจะเป็นของใช้ต่างๆนะครับใครที่เอ่ออยากจะช่วยสนับสนุนนะครับผมว่า ผมว่าตอนนี้เราต้องรีบเราต้องรีบช่วยกันนะครับผมใช้คนละคนละนิดคนละหน่อยคนละไม้คนละมือนะครับผมว่า
ช่วยกันเนาะ
พอเรารวมพอเราร่วมกันแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วมันก็จะช่วยกันได้หรือว่าหลายๆคนแบบอาจจะไม่สะดวกไปซื้อของนะครับเราเป็นการสแกน
โอน
เป็นสแกนสแกนโอนก็ได้ครับผมว่าดีด้วยครับเพราะว่าพอเงินไปถึงณจุดที่เขาได้รับผลกระทบจริงๆแล้วนะเขารู้ว่าเขาต้องการอะไร
อืม
เขาก็จะได้แบบซื้อถูกอะไรเงี้ย
อย่างตัวพี่มิกจะมีโอกาสลงไปหรือว่าส่งกำลังใจอะไรไป
อย่างผมผมอาจจะไม่มีโอกาสได้ลงไปครับก็เราก็ส่งกำลังใจแล้วก็เอ่ออย่างที่บอกว่าช่วยในจุดที่เราสามารถช่วยได้ให้เต็มที่
อืมอย่างเห็นภาพที่แบบมันจะมีแบบว่าเรื่องแบบเศร้าๆหลายคนบอกว่าเรียกร้องความช่วยเหลือเนี่ยถ้าไม่ถึงนู่นนี่นั่นอะไรเนี้ยยังไงมันเรามองไงบ้าง
เห็นหลายภาพเหมือนกันครับเห็นหลายภาพเหมือนกันครับก็อืมผมว่าหลายๆฝ่ายหลายๆหน่วยรวมถึงเอ่อพี่ๆอาสาต่างๆที่ที่เราได้เห็นนะครับคือทุกคนนะทำงานเต็มที่
อืมใช่ภาพเยอะมาก
นะครับทำงานได้เต็มที่แล้วก็ ผมว่าด้วย ครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกสำหรับหาดใหญ่ที่มัน โดนน้ำแรงขนาดนี้ครั้งแรกนะครับก็หลายๆฝ่ายก็อาจจะแบบไม่ได้เตรียมตัวไม่ไม่รู้ว่าเราจะแก้ปัญหายังไงตั้งแต่แรกแต่ว่าหลังจากนี้พอมันพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยผมว่าเราต้องมาร่วมมือร่วมใจกันในการแก้ปัญหาณจุดนี้ดีกว่าไปหาว่า
อ๋อ ตัวยังไง ใคร
สิ่งที่ผ่านมาใครเป็นคนผิดผมว่าเราเรามาหา จุดตรงนี้แล้วก็แก้ปัญหาในอนาคตให้มันไวที่สุดดีกว่าครับ
อ่าโอเคขอบคุณพี่มิกคร
ขอบคุณนะครัับขอบคุณครับ
บ